หนังสือที่จะนำมาอ่านวันนี้นะครับ ได้มาใหม่นะครับ ชื่อหนังสือว่าธรรมะน่ารักนะครับ เรื่องที่จะอ่านก็มีชื่อเรื่องว่าสามัคคีกันไว้เถิด การสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นนั้นจะต้องเริ่มจากตัวเองเป็นสำคัญ ทุกคนสามารถทำได้ เมื่อมีความจริงใจ มีความรักที่บริสุทธิ์มุ่งให้สังคม ตลอดจนชาติบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปในทางทิศที่ดีที่สงบสุข ก็ควรจะหันหน้าเข้าหากัน สร้างความปรองดอง ผนึก ทั้งกำลังเพื่อนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่สังคมแห่งสันติสุขต่อไป แต่หากทุกคนคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองแน่ ข้าเป็นนัมเบอร์วันอยู่คนเดียว ในไม่ช้าตัวเองก็จะพบกับหายนะ มิหนำซ้ำชาติบ้านเมืองก็จะพังพินาศไปด้วย มีเรื่องเล่าว่าแต่ก่อนนั้นนิ้วมือทั้งห้านิ้วต่างก็มีความปรองดองรักและสามัคคีกันมาก แต่ไม่ได้ติดเป็นแผ่นเดียวกันหมดเหมือนนิ้วกบนะ ครั้นอยู่มาช่วงหนึ่งนิ้วทั้งห้านั้นก็เกิดผิดใจกัน แตกแยกความสามัคคี เพราะต่างอวดคุณสมบัติของกันและกัน เป็นประเภทยกตนข่มท่าน ประนามกันและกัน กระเฮี้ยนกระหือรือ เพื่อที่จะยกตัวเองได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าแต่เพียงผู้เดียว ในที่สุดนิ้วมือทั้งห้าจึงออกหาเสียงปราศัย เพื่อเรียกคะแนนนิยมให้แก่ตนเอง โดยยกคุณสมบัติต่างๆของตนมาอวดและขอคะแนน ลำดับที่หนึ่งครับ เป็นหน้าที่ของนิ้วโป้ง ซึ่งได้พาร่างอันต้วมเตี้ยมต้อแต้เดินขึ้นไปบนเวที พร้อมกับกล่าวปราศัยขึ้นว่า ข้าพเจ้ามีชื่อจริงว่านิ้วโป้ง เป็นพี่ใหญ่ พี่เบิ้ม กว่าบรรดานิ้วทั้งหลาย และในบรรดาผู้ลงสมัคร ในครั้งนี้ ตำแหน่งควรเป็นของข้าพเจ้า ด้วยเหตุผลเพราะ ประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเป็นพี่ใหญ่ ตั้งอยู่ นิ้วเหนือนิ้วทั้งปวง และประการสำคัญ ขึ้นชื่อว่านิ้วโป้งแล้ว ย่อมมีคุณสมบัติพิเศษที่เด่นชัดถึงสองประการก็คือ หากชูขึ้นข้างบนย่อมหมายถึงการแสดงความยินดี ชื่นชมต่อความสำเร็จของผู้นั้น ถือเป็นการแสดงออกถึงกำลังใจที่วิเศษสุด แต่หากนิ้วโป้งนี้ คว่ำลงเบื้องล่าง ย่อมหมายถึงการกระทำที่แย่ไม่ดี หรือหากเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ มีนัยบอกเหตุว่าบุคคลผู้นั้นต้องมีอันเป็นไปเป็นต้น การปราศัยของนิ้วโป้งจบลง พร้อมด้วยการสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังไม่น้อย จากนั้นนิ้วโป้งก็จึงได้พาร่างอันอ้วนเตี้ยมอต้อนั้นเดินลงเวทีไป ถัดมาก็เป็นนิ้วชี้ ซึ่งได้เดินขึ้นเวทีอย่างองอาจ และก็เข้มแข็งเสมือนชายชาติทหาร บุคลิกก็แฝงไปด้วยความเข้ม นิ่ง ลึก มองดู smart เหลือหลาย เป็นที่ต้องตาต้องใจของหญิงสาวหลายคน หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ข้างเวทีปราศัย เมื่อเห็นหุ่นและบุคลิกนั้นถึงกับกรี๊ดสลบ นิ้วชี้เมื่อเดินขึ้นเวทีไปก็ได้หยุดอยู่ตรงกลางเวที จากนั้นจึงโค้งคำนับผู้ฟัง พร้อมกับกล่าวปราศัยอย่างองอาจและแฝงไปด้วยอำนาจว่า ข้าพเจ้ามีชื่อจริงว่านิ้วชี้ ชัยชนะในครั้งนี้สมควรเป็นของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจกว่านิ้วทั้งหลาย นอกจากจะทำที่คอยสั่ง ซึ่งบ่งบอกถึงภาวะความเป็นผู้นำแล้ว นิ้วชี้ยังเป็นนิ้วสารพัดประโยชน์ในกิจการอื่นๆ เช่นแคะหู แคะจมูก หรือแคะฟันเป็นต้น เมื่อท่านทั้งหลายเห็นประโยชน์และภาวะความเป็นผู้นำของข้าพเจ้าแล้ว ก็จงนึกถึงหลักแห่งความเป็นจริง ไม่ควรอ่อนใจเทคะแนนให้กับนิ้วอื่น โปรดไว้วางใจข้าพเจ้าในการเป็นผู้นำครั้งนี้ ขอบคุณครับ กล่าวจบนิ้วชี้ก็เดินลงจากเวทีไปด้วยความสง่า และก็ก่อนที่เขาจะเหยียบบันไดขั้นสุดท้าย หญิงสาวอีกคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ตรงนั้นก็กรี๊ดสลบไปอีกราย สร้างความโกลาหลแก่เวทีปราศัยไม่น้อย และเมื่อห้วงเวลาแห่งความโกลาหลนั้นผ่านไป ชายร่างใหญ่สูงยาวดูท่าสงบเยือกเย็น มองดูแล้วคล้ายจะไม่เป็นมิตรกับผู้ชายแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าใดนัก แต่เป็นที่ถูกใจของบรรดาสาวๆและชายเทียม เขาได้ก้าวขึ้นไปบนเวทีปราศัยพร้อมกับกล่าวปราศัยว่า ข้าพเจ้ามีชื่อจริงว่านิ้วกลาง และเหตุที่ลงสมัครในครั้งนี้เพราะมองเห็นว่าตัวเองนั้นยังมีประโยชน์อยู่บ้าง เรียกได้ว่า ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าพี่เบิ้มและนิ้วชี้ที่ได้กล่าวไปแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายก่อนว่า ถึงแม้ข้าพเจ้า จะไม่ใช่พี่ใหญ่พี่เบิ้ม และไม่ได้องอาจห้าวหาญเหมือนนิ้วชี้ แต่ข้าพเจ้าก็มีดีอยู่ในตัวไม่น้อย โดยข้าพเจ้านั้นเป็นคนรักสงบสันติไม่วู่วาม ซึ่งถือว่าเป็นภาวะของความเป็นผู้นำที่แท้จริง แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ ใครหน้าไหน ก็ ก็ตามอย่าทำให้ข้าพเจ้าโกรธ เพราะหากเมื่อใดที่ข้าพเจ้าโกรธและชูขึ้น พร้อม มองมองหน้าก็จะต้องมีเรื่องกันทุกครั้งไป เรียกได้ว่าจะต้องแตกหักกันไปข้างหนึ่ง จริงไหมครับท่านคณะกรรมการ นิ้วกลางหันไปถาม ท่านที่เคารพครับ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมหาเรื่องนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ผมเป็นคนรักสงบไม่เคยหาเรื่องใคร แต่ใครก็อย่ามาทำผมก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณครับ พูดจบนิ้วกลางก็พาร่างอันสูงใหญ่เดินลงจากเวทีไป แต่ดูเหมือนว่าการขึ้นปราศัยของเขาในครั้งนี้จะสร้างความไม่พอใจให้ใครต่อหลายคน โดยเฉพาะคณะกรรมการ ผ่านไปแล้วสามแบบสามสไตล์สำหรับการขึ้นปราศัย หาเสียงเพื่อสรรหาผู้นำ ลำดับต่อไปทางคณะกรรมการก็ได้แนะนำผู้ลงสมัครหมายเลขสี่ซึ่งเธอเป็นสุภาพสตรีมองดูลักษณะแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากสดใส จมูกโด่งดังงวงช้างตากลม ตากลมเหมือนนกฮูกแก้มยุ้ยเหมือนกระต่ายปากดังนกกระจิบ เรียกได้ว่าสวยหยาดเยิ้มหยดย้อยเหมือนหย่อมหญ้ายามเย็นเลยก็ได้ เมื่อเธอก้าวขึ้นบนเวทีชายหลายคนถึงกับตาค้างตะลึงเพราะภาพแห่งความงามนั้นเธอเดินไปหยุดอยู่กลางเวทีพร้อมกับถอนสายบัวแสดงความเคารพต่อคณะกรรมการและผู้ฟัง จากนั้นจึงกล่าวขึ้นด้วยวาจาอ่อนหวานอ้อนคะแนนจากผู้ฟังทั้งหลายว่า ดิฉันมีชื่อว่านิ้วนางค่ะ หรือจะเรียกว่านิ้วนางน้อย <coughs> หรือจะเรียกว่าน้องนางก็ได้นะคะ และเพื่อความเป็นกันเองดิฉันขอใช้สรรพนามแทนตัวว่าน้องนางค่ะ ถึงแม้น้องนางจะไม่ใช่ผู้ชาย อกสองศอกครึ่งเหมือนสามท่านที่ผ่านไป แต่น้องนางก็มั่นใจว่าลูกผู้หญิงก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายสามารถทำอะไรๆได้หลายอย่างและสามารถเป็นผู้นำได้เช่นกันค่ะ คุณสมบัติของน้องนางนะคะน้องนางเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเป็นตัวแทนของหัวใจเพราะเมื่อคู่รักใดมีใจตรงกันย่อมมอบแหวนเป็นตัวแทนต่อกันและกันความรักช่วยจรรโลงโลกนี้ให้ดูสดใสเป็นสีชมพูความรักสร้างสังคมให้น่าอยู่ ความรักทำให้หัวใจพองโตพร้อมสร้างแรงบันดาลใจและอีกหลายสิ่งหลายอย่าง เห็นไหมล่ะคะท่านผู้ฟังทั้งหลายน้องนางเป็นได้หลายอย่างและสมควรเป็นผู้ชนะในการลงสมัครครั้งนี้ขอฝากน้องนางในอ้อมออกอ้อมอ้อมอกอ้อมใจของท่านทั้งหลายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เมื่อกล่าวจบ นิ้วนางก็ถอนสายบัวต่อหน้าผู้ฟังและคณะกรรมการอีกครั้งจากนั้นจึงพาร่างอันอ่อนระหงเดินลงจากเวทีไปสร้างความประทับใจให้กับทุกคนไม่น้อยโดยเฉพาะคณะกรรมการซึ่งในครั้งนี้บรรยากาศผิดแปลกไปจากเมื่อครั้งนิ้วกลางชายร่างสูงใหญ่ได้เด็กได้ว่าจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยทีเดียว ลำดับสุดท้าย ท้ายสุด เป็นสุภาพสตรีรูปร่างค่อนข้างบางเล็ก และในขณะที่เธอกำลังเดินขึ้นบนเวทีนั้นก็ทำให้ทุกคนใจหายใจคว่ำไปตามๆกันเพราะเธอเดินโซเซทำท่าเหมือนจะล้มหลายครั้งเนื่องจากต้องรอนาน และเพราะแรงของพัดลมที่ตั้งโต๊ะตัวใหญ่ ที่มากระทบ เมื่อสวัสดีท่านผู้ฟังและคณะกรรมการแล้วเธอจึงได้กล่าวปราศัยว่า ดิฉันมีชื่อว่านิ้วก้อย และเพื่อเป็นความเป็นกันเองก็ขอเรียกสรรพนามแทนตัวว่าน้องก้อยก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ น้องก้อยเชื่อว่าการเป็นผู้นำนั้นรูปร่างหน้าตาหรือว่าสัดส่วนไม่ใช่ปัญหาสำคัญอะไร ถึงแม้ว่าน้องก้อยจะตัวเล็ก รูปร่างบอบบาง ไม่อ้วนเตี้ยเหมือนพี่เบิ้ม ไม่ smart เหมือนพี่นิ้วชี้ ไม่สูงใหญ่เหมือนพี่นิ้วกลาง ไม่สวยหุ่นดีเหมือนพี่นาง แต่น้องก้อยก็มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเด่นนะคะ นั่นก็คือการที่ทำให้คนที่เกลียดกัน ไม่เข้าใจกัน หรือง้องอนกันกลับมารักกัน ดีกันเหมือนเดิม โดยการเกี่ยวก้อยประสานความร้าวฉาน เปลี่ยนให้เป็นมิตรภาพที่ดีและยั่งยืนตลอดไป โดยคุณสมบัติที่มหัศจรรย์เช่นนี้ น้องก้อยคิดว่าตัวเองเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้นำในครั้งนี้ค่ะ เมื่อกล่าวจบ นิ้วก้อยก็ได้พาร่างอันเล็กและบอบบางเบา เดินลงจากเวทีไป แต่ก่อนที่เธอจะลงจากตรงนั้นได้ เธอก็ได้ขอร้องให้คณะกรรมการช่วยปิดพัดลมเสียก่อน โดยเธอให้เหตุผลไว้ว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเอง การปราศัยบนเวทีเพื่อหวังที่จะเป็นผู้นำนั้นจบสิ้นลงนะฮะ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นข้างเวที เพราะเมื่อทั้งห้าคนต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน จึงเกิดความโกลาหลขึ้น โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสืบเนื่องมาจากนิ้วกลางได้ไปมองหน้าพี่เบิ้มและนิ้วชี้ ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมา ส่วนน้องนางและน้องก้อยจะเข้าไปห้ามอีท่าไหนไม่รู้ เมื่อโดนลูกหลงก็จึงเกิดมีโมโหและเกิดชุลมุนขึ้นและเมื่อต่างฝ่ายต่างคนต่างไม่ยอม ในขณะที่ทั้งหมดกำลังนัวเนีย ล้มลุกคลุกฝุ่นกันอยู่นั่นเองก็มีสิ่งประหลาดกลมๆหนักหน่วงพุ่งมาที่ใบหน้า ของเจ้านิ้วทั้งห้าอย่างแรง เป็นเหตุให้ถึงกับหน้าหงายล้มลงไปทีเดียว พี่เบิ้มหรือนิ้วโป้งจะเข้าไปเอาคืน จึงพาร่างอันอ้วนเตี้ยอ้วนเตี้ยมอต้อเข้าไป แต่ก็โดนสิ่งประหลาดนั้นซัดเข้าอีกหนึ่งหมัด ถึงกับล้มคว่ำทีเดียว นิ้วชี้ก็จะเข้าไปเอาคืนเช่นกันแต่ก็โดนสิ่งประหลาดนั้นซัดเข้าอีก ถึงกับหน้าคว่ำไปตามกัน นิ้วกลางลุกขึ้นได้ก็จะเอาคืนครับ แต่ก็โดนสิ่งประหลาดนั้นซัดเข้าอีก ถึงกับหน้าคว่ำไปอีกราย น้องนางในวิธีนี้เธอได้สลัดภาพความสวยงาม วิ่งเข้าไปหวังแก้แค้น แต่ก็โดนสิ่งประหลาดนั้นซัดเข้าอีกหมอบ อีกหมัด ถึงกับหน้าหงายไปเช่นกัน น้องก้อยโกรธมากที่ถูกวัตถุประหลาดนั้นกระแทกที่ใบหน้าตน จึงหอบสังขารพาร่างอันบอบบางวิ่งเข้าไปก็หวังจะเอาคืนแต่ก่อนจะถึงสิ่งประหลาดนั้น แต่ก่อนจะถึงตัวสิ่งประหลาดนั้นเธอก็สะดุดขาตัวเองครับ ล้มหน้าทิ่มไปอีกคนหนึ่ง ทั้งห้ามองหน้ากันแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าสาเหตุที่ไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ก็เพราะว่าต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองแน่ต่างมีทิฏฐิและขาดความสามัคคี วินาทีนั้นทั้งห้าจึงรวมใจเป็นหนึ่ง ประสานความสามัคคีมีความรักปรองดองกลมเกลียวกัน ทั้งห้านิ้วจึงประสานร่วมกันกลายเป็นกำปั้นอันใหญ่ จากนั้นก็พุ่งตรงไปที่ใบหน้าของสิ่งประหลาดนั้น เป็นเหตุให้คู่ต่อสู้ล้มลงหงายหลังกลางอากาศทันที จากเรื่องที่แสดงมาจะเห็นได้ว่าไม่ว่าที่ใดชาติใดหรือสังคมใด หากขาดความสามัคคีแล้วย่อมจะต้องเดือดร้อน จะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะหลายสิ่งหลายอย่างต้องอาศัยความสามัคคีจากกลุ่มชน จากหมู่เหล่าเป็นที่ตั้ง เพราะความสามัคคีนี้หากสังคมใดกลุ่มใดชาติใดนำไปประพฤติปฏิบัติอย่างเข้มงวด จะทำให้ประสบความสำเร็จมั่นคงเป็นปึกแผ่น เปรียบดังแผ่นไม้ที่มัดรวมกัน ซึ่งยากต่อการทำให้หักได้ในครั้งเดียว กล่าวกันว่าในครั้งพุทธกาลชาวเมืองวัชชีได้นำเอาหลักธรรมว่าด้วยความสามัคคีนี้ไปปฏิบัติ ถึงแม้จะเป็นเพียงแคว้นเล็กๆ แต่ก็ทำให้บ้านเมืองมีความเข้มแข็งมากทั้งในด้านการทหาร ความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม จนมีอานุภาพเป็นที่เกรงขามของแคว้นใหญ่น้อย สามัคคีธรรมหรือคุณธรรมที่ชาวเมืองวัชชีประพฤติปฏิบัติก็มีเจ็ดข้อ มีชื่อเรียกเป็นทางการว่า อปาริหานิยธรรม อปาริหานิยธรรม ประกอบไปด้วย หนึ่ง หมั่นชุมนุมกันเนืองนิด สอง พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจที่พึงกระทำ พร้อมเพรียงกันลุกขึ้นเพื่อปกป้องบ้านเมือง พร้อมเพรียงกันทำกิจทั้งหลาย สาม ไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้ โดยเห็นว่าขัดต่อหลักการเดิม และไม่ล้มล้างสิ่งที่บัญญัติไว้ ที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม สี่ ไม่ฉุดคร่าขืนใจหรือทำอนาจารต่อสตรีทั้งหลาย มีบทบัญญัติคุ้มครองที่ดี ห้า เคารพผู้อาวุโสและเชื่อฟังถ้อยคำที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรรับฟัง หก เคารพสักการะบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ปล่อยให้เป็นสถานไม่ปล่อยให้สถานที่เหล่านั้นเสื่อมลง เจ็ด ให้ความอารักขาคุ้มครองป้องกันบรรพชิตทั้งหลายที่ตั้งใจว่าบรรพชิตทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้มาหรือที่มาแล้วจงอยู่ด้วยกันโดยผาสุก ครั้งสมัยที่ชาววัชชีตั้งใจประพฤติหลักธรรมสามัคคีธรรมนั้น พระพุทธองค์ถึงกับทรงตรัสยกย่องว่าบุคคลใดไม่เคยเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จงมาดูชาวแคว้นวัชชีนี้เถิด ถึงแม้พระเจ้าอชาตศัตรูผู้ครองแคว้นมคธซึ่งเป็นแคว้นใหญ่และมีพลานุภาพมากจะยกพลมาปราบหลายครั้งแต่พระองค์ก็ไม่สามารถตีเอาชัยได้ต่อเมื่อชาววัชชีละเลยต่อความสามัคคีธรรมนี้พระเจ้าอชาตศัตรูจึงสามารถกำชัยได้ในที่สุดชาววัชชีที่บ้านแตกสาแหรกขาดก็เพราะขาดความสามัคคีนั่นเอง